สวัสดีครับ พบกับผมเต้ EndlessChannel นะครับผม วันนี้เนี่ยจะมาทำคลิป intro game game หนึ่งครับ ซึ่งผมจะ cast ต่อไปในอนาคตครับผม ก็หลังจากเห็นภาพ ซี จี ขึ้นมาแล้วเนี่ย น่าจะเดากันได้แล้วล่ะครับ ใช่แล้วครับ เกมนี้คือเกม Prince of Persia ครับผม เอ่อ ภาคที่จะหยิบมาเล่ากันเนี่ย ก็คือภาค Sand of Time ครับผม เป็นภาคแรกในไตรภาคล่าสุดของเกมนี้นะครับผม เอ่อ โดยมีทั้งหมด สาม ภาคครับ ก็คือ Sand of Time เป็นภาคแรก Warrior Within เป็นภาคสอง แล้วก็ เอ่อ The Two Thrones เป็นภาคสามครับผม ก็เป็นการปิดไตรภาคในสามภาคนี้ครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ภาค Sand of Time เนี่ย ผมคงไม่ได้ cast ครับผม แต่ว่าจะมาเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ฟัง เพราะว่าถ้าไปโดดอยู่ๆโดดไป cast ภาค Warrior Within เลยเนี่ย เพื่อนๆอาจจะงงได้ว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆไอ้ตัวนั้นมาไง ตัวนี้มาไง เหตุการณ์คืออะไร อยู่ๆเริ่มมาคืออะไร อาจจะสับสนได้ครับผม ก็เลยต้องทำวิดีโอแนะนำตัวนี้ขึ้นมา อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ คือเริ่มเรื่องมาเนี่ย จะกล่าวถึงประเทศเปอร์เซียครับผม โดยมีเจ้าชายพระองค์หนึ่งก็คือตัวเอกที่เราต้องบังคับต่อไปในอนาคตเนี่ยครับ ก็ทางผู้พัฒนาไม่ได้ให้ชื่อไว้นะครับ ก็เรียกกันอย่างเงี้ยเลยครับ ก็เรียกกันตามตำแหน่งก็คือเจ้าชาย กับพ่อของเขาซึ่งเป็นราชาเปอร์เซียองค์ปัจจุบันนะครับ ได้ทำการบุกโจมตีเมืองบาบิโลนของมหาราชานะครับผม ซึ่งการบุกโจมตีเนี่ยเกิดจากการชักจูงของวีเซีย ซึ่งเป็นเหมือนอำมาตย์ของเมืองบาบิโลนครับผม ซึ่งทรยศมาเข้ากับราชาเปอร์เซียครับผม ซึ่ง เอ่อราชาเปอร์เซียเนี่ยได้ให้สัญญาว่าจะให้สมบัติแก่วีเซียครับผม ก็ยกเว้นว่าทางราชาเนี่ยได้เก็บนาฬิกาทรายยักษ์เอาไว้ อ่า แล้วก็ได้เก็บกริชที่ลวดลายแปลกตาอันหนึ่งไว้ให้เจ้าชายเป็นสินสงครามครับผม ซึ่งไอของสองอย่างเนี้ยมันเป็นของโบราณที่มีพลังอำนาจแบบเกินมนุษย์จะอย่างครับผมตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็วีเซียก็เสีย self อะครับ คือ <coughs> ไอที่ทรยศเมืองตัวเองมาเข้ากับเปอร์เซียแล้วก็ให้ชาวเปอร์เซียบุกยึดเมืองเนี่ย เพื่อจะอยากได้ไอนาฬิกาทรายยักษ์กับกริชของเจ้าชายมาครอบครองครับผม เพราะว่าไอ้นาฬิกาทรายตัวนี้บรรจุทรายแห่งเวลาอยู่ครับ ซึ่งเป็นของที่มีอำนาจในการควบคุมเวลาได้ แล้วก็ไอ้กริชที่ เจ้าชายได้เป็นสินสงครามเนี่ย เป็นเหมือนกลไกในการเปิด ตัวนาฬิกาทรายครับผม <coughs> แต่ทีเนี้ยวีเซียด้วยเพิ่งทรยศมาแล้วก็ เหมือนแบบมีความดีความชอบก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับผมเหมือนแค่มาสนับสนุนแผนโจมตีไม่ได้ลงแรงอะไรมากมายก็เลย ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยได้แต่รอจังหวะต่อไป ทีนี้เนี่ยจังหวะก็มาถึงครับผมเมื่อราชาเปอร์เซียเนี่ยตัดสินใจไปเยี่ยม พันธมิตรต่างเมืองครับผมโดยขนในนาฬิกาทรายยักษ์ไปด้วย อ่าพอ เจ้าเมืองที่เป็นพันธมิตรเนี่ยได้เห็นทรายก็แบบโอ้ว้าวพระเจ้าจอร์จยอดมากทรายอะไรเนี่ยดูสวยผิดจากทรายปกติทั่วไปรอบๆเมืองนะครับผม วีเซียก็เลยฉุดคิดได้ครับได้จังหวะก็เลย <coughs> แนะนำให้เจ้าชายซึ่งตอนนั้นก็เสด็จมาด้วยเนี่ย ให้ใช้กริช ทำการเปิด เอ่อตัวนาฬิกาทรายครับ โดยพูดในเชิงที่ว่าแบบเออจะเป็นการแสดง อภินิหารปาฏิหาริย์ของนาฬิกาทรายตัวนี้เจ้าชายเราก็อยากโชว์พาวนะครับก็ไม่ อะไรกับเขามากก็เอากริชไปทิ่มตรงรูที่เป็นกลไกนะครับผมแล้วก็โยกเหมือนคันโยกนะครับเพื่อเปิด เอ่อตัวนาฬิกาทรายของทรายแห่งเวลาปรากฏว่า ประเด็นมาเลยครับงานมาเลยแบบไม่รู้ตัว พอทรายแห่งเวลาเนี่ยหลุดออกมาจากตัวนาฬิกาทรายนะครับ แล้วไปสัมผัสกับผู้คนรอบๆเนี่ยกลายเป็นว่าผู้คนที่ถูกทรายแห่งเวลาเนี่ย เอ่อกลายเป็นปีศาจทรายครับผมแล้วก็ไล่ทำร้าย ทำลายคนอื่นครับผม สรุปว่า คนที่รอดจากทรายแห่งเวลามาได้จากการเปิดผนึกครั้งนี้เนี่ยมีตัวเจ้าชาย ซึ่ง โดนซัดกระเด็นไปไม่โดนผลของทรายครับผม แล้วก็ เอ่อตัววีเซียซึ่งรู้จังหวะอยู่แล้วก็เลยชิงออกไปก่อน แล้วก็ฟาร่าครับซึ่ง เอ่อเธอเนี่ยเป็น เข้าใจว่าเป็นนางเอกนะครับแต่ game ก็ไม่ได้บอกไว้ชัดเจนคือเป็นนางเอกซึ่งเป็นลูกสาวของราชาแห่งบาบิโลนครับผมซึ่งตอนที่เมืองถูกยึดเนี่ยเธอหลบหนีออกมาได้ก่อนครับผมแล้วก็ รอจังหวะเข้ามาจัดการเรื่องทรายแห่งเวลานั่นเอง อ่า หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อก็เป็นการเริ่มเล่นเกมอะครับภายในเกมภาคแรก โดยที่เจ้าชายก็ออกผจญภัยกับ ฟาร่าเพื่อ หาทางยับยั้ง มหันตภัยจากทรายแห่งเวลาครับผม ทีนี้เนี่ย ผจญภัยไปผจญภัยมาเอ่อตัวฟาร่าเนี่ยก็บอกว่าวิธีแก้ปัญหาเนี้ยง่ายสุดเลยนะก็คือเอากริชเนี่ย ไปปักที่ตัว กลไกของนาฬิกาทรายเพื่อดึงทรายแห่งเวลากลับไปครับผม อ่า แต่จริงๆเนี่ยเออมันไม่ใช่การดึงกลับไปครับมันเป็นการย้อนเวลากลับไปครับด้วยอำนาจของกริดอืม ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าชายก็ทำสำเร็จครับโดยการ เปิดกลไกที่ทรายแห่งเวลาแล้วย้อนเวลากลับไปก่อนเวลาที่ตัวเองนะครับตัวเองในอดีตอ่ะจะเปิดกลไกของทรายแห่งเวลาครับผม เมื่อทำสำเร็จเนี่ยทางเจ้าชายก็ไปแจ้งให้ มหาราชาของบาบิโลนครับผมแล้วก็ฟาร่ารู้ว่าวีเซียเนี่ยกำลังจะทรยศ พวกเองนะเออแล้วทำให้เกิดหายนะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็ว่ากันไปทำให้วีเซียเนี่ยถูกประหารครับผม โอเค แล้วเอ่อหลังจากนั้นเนี่ยก็จบภาคแรกครับผมแล้วจุดเริ่มต้นของภาคสองเนี่ยมันมาจากคำ เหมือนคำโบราณหรือคำทำนายอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือว่า ใครก็ตาม ที่เปิดทำการเปิดผนึกทรายแห่งเวลาเนี่ยจะต้องตายทั้งหมดด้วย หน้าที่ของ ผู้คุมกฎแห่งกาลเวลาหรือเป็นปีศาจที่ชื่อดาฮาก้าเอ่อซึ่งจะปรากฏตัวในภาคสองครับผม ก็โอเคครับผมก็เรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวภาค Warrior Within เนี่ยเดี๋ยวผมจะแคสทีหลังครับผม เอ่อ เผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่ทราบนะครับ game Prince of Persia เนี่ยถูกถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยครับโดย พระเอกเนี่ยแสดงโดย เจคเอ่อ จิลเลนฮาวนะครับผมอ่าไปหาข้อมูลดูใน Google กันได้ ก็เป็นภาคที่สนุกครับผมก็ดูหลายรอบเหมือนกัน ก็มีฉากตัดจากในเกมบ้างก็มีปรับแต่งเนื้อเรื่องบ้างก็ตาม ตามความเหมาะสมนะครับจะให้ไปเป๊ะๆเหมือนในเกมมันก็เวิร์นเวอร์ไปนะ โอเค ก็ <coughs> สุดท้ายก็อืมถ้า สนเพื่อนๆสนใจหรือยังไงเนี่ยครับก็รอติดตาม Prince of Persia Warrior Within ได้ครับผมผมแคสแน่นอนครับ อ่าสุดท้ายนี้เนี่ยถ้าใครชอบนะครับผมชอบคลิปผมเนี่ยรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ หรือถ้ามีข้อเสนอแนะคิดเห็นติชมอะไรก็สามารถทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ